กลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้งวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในยานพาหนะที่โดดเด่นและไม่เหมือนใครที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Polaris เอส แอล Slingshot ที่ถูกดัดแปลงเต็มรูปแบบให้เป็นเวอร์ชันสี่ล้อพร้อมล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้วแต่เดิม เอส แอล Slingshot เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วในฐานะยานยนต์สุดล้ำที่มีดีไซน์อนาคตและให้ความรู้สึกการขับแบบเปิดโล่งแต่พอมีการแปลงจาก สาม ล้อเป็น สี่ ล้อใส่ล้อขนาดมหึมาและปรับแต่งเต็มคันมันก็ไม่ใช่แค่รถอีกต่อไปแต่มันคือการผสมผสานระหว่างรถยนต์มอเตอร์ไซค์และผลงานโชว์ที่สะกดทุกสายตาบนถนน มาดูกันแบบละเอียดเลยครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดก็คือภายนอก ตัว เอส แอล Slingshot รุ่นมาตรฐานก็มีดีไซน์ที่เฉียบคม ดูดุดันเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟอยู่แล้ว แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการปรับเส้นสายให้ดูเนียนตาและหรูขึ้นกว่าเดิม และเมื่อเปลี่ยนเป็นแบบสี่ล้อความรู้สึกโดยรวมก็เปลี่ยนไปทันทีจากทรงสามเหลี่ยมแบบสามล้อกลายเป็นรถที่ดูเตี้ยกว้างและมั่นคงยิ่งขึ้นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนั้นเติมเต็มช่องล้อได้อย่างลงตัว ทำให้มันมีบุคลิกแบบซูเปอร์คาร์ล้ำยุคอย่างแท้จริง แล้วแต่สไตล์ที่เลือกไม่ว่าจะเป็นโครเมียมดำเงาหรือทำสีเข้ากับตัวถังล้อชุดนี้คือจุดดึงสายตาของทั้งคัน และเมื่อใส่ body kit แบบกว้างชุดแต่งเสริมซุ้มล้อหรือแม้แต่ kit wide body ทั้งคัน เอส แอล Slingshot คันนี้ก็จะดูเหมือนรถต้นแบบจากโชว์รูมระดับโลกทันที ระบบไฟก็เป็นอีกจุดที่สำคัญรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มากับไฟเลดที่ทันสมัยอยู่แล้วแต่การ custom จะยกระดับไปอีกขั้นทั้งไฟวิ่งเลี้ยวแบบ sequential ชุดไฟใต้ท้องหรือ อาร์ จี บี รอบคันที่ทำให้ตัวรถเปล่งประกายในเวลากลางคืน ขับผ่านไปที่ไหนก็ดึงทุกสายตาสีตัวถังก็เป็นอีกจุดที่เจ้าของรถชอบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสี candy เงาแบบโลหะหรือแม้แต่สีด้านสุดโฉบเฉี่ยวพอเอามาผสมกับทรงสี่ล้อที่เตี้ยและกว้างแล้วมันก็กลายเป็นยานพาหนะที่ไม่เหมือนใครจริงๆมาดูในห้องโดยสารกันบ้างเดิมทีภายในของ เอส แอล Slingshot จะค่อนข้างเรียบง่ายคล้าย cockpit ของรถสปอร์ตที่เน้นใช้งาน แต่เมื่อผ่านการ custom มันจะกลายเป็นอีกโลกหนึ่งเบาะถูกหุ้มใหม่ด้วยหนังพรีเมียมหรืออัลกันตาราพร้อมลายเดินด้ายเข้ากับสีภายนอก แผงแดชบอร์ดเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือสีเดียวกับตัวถัง พวงมาลัยทรงสปอร์ต flat bottom ถูกใส่แทนของเดิมและบางคันก็เสริม paddle shift เพื่อให้ขับได้สนุกยิ่งขึ้น ระบบ Infotainment ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ดีขึ้นจากโรงงานอยู่แล้วแต่รถ custom ส่วนใหญ่จะอัปเกรดอีกทั้งจอใหญ่ขึ้นระบบเสียง High-End Apple CarPlay และ Android Auto เต็มระบบที่สำคัญคือเครื่องเสียงต้องจัดเต็มเพราะนี่คือรถเปิดโล่ง มักจะเจอลำโพงกำลังสูงซับวูฟเฟอร์ซ่อนและอุปกรณ์เกรด marine ที่ออกแบบมาเพื่อสู้เสียงลมและถนน บวกกับไฟเลดที่ซ่อนในห้องโดยสารทำให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศสุดหรู มาดูสมรรถนะกันบ้างรุ่น สองพันยี่สิบหก ของ Polaris เอส แอล Slingshot มาพร้อมเครื่องยนต์ Prostar สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังราว สองร้อยห้า แรงม้าฟังดูอาจไม่เยอะแต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักรวมที่ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมแล้วอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักถือว่าน่าประทับใจ การเปลี่ยนเป็น สี่ ล้ออาจเพิ่มน้ำหนักเล็กน้อยแต่ก็ทำให้การยึดเกาะและความเสถียรดีขึ้น ขับแล้วรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตเต็มตัวมากกว่ารถ สาม ล้อแน่นอนการเข้าโค้งเฉียบคมขึ้นการเร่งมีความมั่นใจขึ้นและล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วก็ช่วยให้เกาะถนนได้แตกต่างจากของเดิม สำหรับคนที่ชอบแรงจริง ๆ บางคันก็อัปเกรดใส่เทอร์โบซูเปอร์ชาร์จหรือแม้กระทั่งวางเครื่องใหม่ดันแรงม้าขึ้นไปเกิน สามร้อย ตัวเมื่อรวมกับน้ำหนักเบาและช่วงล่างแข็งแรง คุณจะได้รถที่วิ่งแซงสปอร์ตคาร์ราคาแพงได้แบบไม่อายใคร ระบบเบรกก็ต้องจัดให้สมดุลมีการอัปเกรดดิสขนาดใหญ่และคาลิเปอร์หลาย pot เพื่อรองรับสมรรถนะ เวลาออกถนนจริงความรู้สึกคือดิบเร้าใจได้ feel ลมปะทะแบบบิ๊กไบค์แต่มั่นใจได้เหมือนรถยนต์ เรื่องราคาก็น่าสนใจรถ Polaris เอส แอล Slingshot ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นมาตรฐานจะเริ่มที่ประมาณ แปดแสน บาทต้นๆ คิดจากราคาต่างประเทศราว สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และอาจขึ้นไปเกือบ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปจากโรงงาน แต่พอเข้าสู่โลโก้ขององค์การคัสตอมตัวเลขจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชุดแปลง สี่ ล้ออย่างเดียวก็เกิน สามแสน บาท ล้อ ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมยางคุณภาพสูงก็อีกแสนกว่าบาท งานพ่นสีหรือติด wrap คุณภาพสูงก็อยู่ในช่วงแสนถึงหลายแสน ระบบเสียงและการตกแต่งภายในอีกหลายแสน และถ้าเพิ่มพลังด้วยเทอร์โบหรือซูเปอร์ชาร์เจอร์ก็อาจแตะอีก สามถึงหก แสนรวมทั้งหมดแล้วรถคัสตอมเต็มแบบนี้อาจมีราคาตั้งแต่ สอง ล้านบาทปลายๆไปจนถึงเกิน สาม ล้านบาทสำหรับคันที่ทำสุดทาง แต่สิ่งสำคัญคือคุณไม่ได้ซื้อแค่ยานพาหนะคุณกำลังซื้อ ความเป็นตัวเอง เอส แอล Slingshot ที่ถูกคัสตอมไม่มีคันไหนเหมือนกันทุกคันสะท้อนรสนิยมและสไตล์ของเจ้าของ และเมื่อคุณขับมันออกไปไม่ว่าจะที่งานโชว์หรือบนถนนปกติ คุณคือจุดศูนย์กลางของทุกสายตา สรุปแล้ว Polaris เอส แอล Slingshot ปี สองพันยี่สิบหก แบบคัสตอม สี่ ล้อบนล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ภายนอกดูล้ำอนาคตภายในคือคอกพิทหรูหราที่คุณสร้างขึ้นเอง สมรรถนะดิบเร้าใจและราคาก็สะท้อนความพิเศษในตัวมันสำหรับใครที่อยากได้รถที่ไม่เหมือนใครจริงๆ รถที่ผสมผสานระหว่างรถยนต์มอเตอร์ไซค์และผลงานศิลปะเคลื่อนที่นี่แหละคือคำตอบที่กล้าท้าทายที่สุด